อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ย
ชะตากรรมมนุษย์เงินเดือน ตอนเก่งอังกฤษ
สมชาย
ตกใจหมดเลยพี่
ตั้งแต่มีหญิงใหม่ในขี้ตกใจแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าพี่เป็นเด็กนอกเหรอ
โอ้ my god you know I know okay
เอ้ยอย่างนี้เด็กนอกเนี่ยต้องหัวไว
เป๊ะ
นี้ภาษาอังกฤษต้องได้
ได้ได้ได้
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต้
เฮ้ย
ปังเวอร์
ต่อไป
ได้ครับ
เงิน
Money
เงินเดือน
Salary
มนุษย์เงินเดือน
เป็นหนี้ อะไรอ่ะ
มนุษย์เงินเดือนก็เงี้ย
อะไรอะ
นี่มันเยอะ
แค่เป็นหนี้เอง
ให้ปลาช่วย
เฮ้ย ช่วยไงอ่ะ
ช่วยบริหารจัดการเงิน ให้มนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์เงินดีไงครับ นี่เลยสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ดอกเบี้ยต่ำสุด แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์นานสูงสุด แปด เดือน กู้ได้สูงสุด สอง ล้านบาท
ได้เงิน
Happy
ใช้สตางค์อย่างมีสติกันนะครับ
โอเค
สินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ช่วยชีวิตมนุษย์เงินเดือน